เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
กิตติศัพท์ กิตติศัพท์ เป็นภาษาไทย เป็นภาษาบาลีก็ว่ากิตติสัทธะ กิตติสัทโธอย่างบทสวดมนต์เย็น ตังโขปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัทโธอภุคโตอิติปิโสภควาเรื่อยไป กิตติสัทโธ ตามตัวหนังสือ ก็คือเกียรติศัพท์ แปลออกไปก็เสียงที่เป็นเกียรติ เสียงที่ยกย่องสรรเสริญนั่นเรียกว่ากิตติศัพท์ ที่เขายกย่องสรรเสริญพระพุทธเจ้าก็ยกย่องสรรเสริญว่าอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธเรื่อยไปจนจบภควาติ ถ้าสรรเสริญพระธรรมก็สวากขาโตโตตาธัมโมเรื่อยไปจนถึงกับว่า ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหิสรรเสริญพระสงฆ์สวากขาโตภควตาธัมโมเรื่อย สรรเสริญพระสงฆ์ก็สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆเรื่อยไปจนถึงปุญญเขตตัง โลกัสสะ นี่เป็นกิตติศัพท์สูงสุดในพระพุทธศาสนา แต่ว่ากิตติศัพท์นี่ไม่ค่อยใช้ กันกับ พระธรรม หรือพระสงฆ์ ในพุทธกาลจะมีพบแต่เรื่องราวพูดถึงกิตติศัพท์ของพระพุทธเจ้า สรรเสริญพระพุทธเจ้า ปตังโขปนะภควันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัทโธภุคโต กิตติศัพท์อันงดงาม เจาะจงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ว่า อรหังสัมมาสัมพุทโธพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ นี่มี ข้อสังเกตที่ควรสังเกต สำหรับการศึกษาแยกออกไปทางโบราณคดี ไม่เกี่ยวกับ พุทธบริษัทก็ได้แต่ก็ควรสังเกต ที่ว่า คนเขาจะพูดกันต่อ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 กันไปเป็นตำนอง ตื่นข่าวแตกตื่นระบือลือชาไป ว่า กิตติศัพท์อันงดงาม ได้ฟุ้งไปแล้วอย่างนี้ระบุพระสมณโคดมพระผู้มีพระภาคว่านี่ แล้วก็ว่าไปเก้าบทของพระพุทธคุณนี่ ถ้ามันไม่เคยทราบมาก่อนมันจะพูดได้อย่างไร ชาวบ้านที่จะระบือลือชานั่นจะเอาพระพุทธคุณเก้าบทนี้มาแต่ไหน ถ้าหากว่าพระพุทธคุณเก้าบทนี้ไม่ใช่คำที่เขาพูดกันอยู่ก่อนก่อนพระพุทธเจ้า เนี่ยความรู้สึกมันจะเกิดขึ้นเมื่อเราได้อ่านเรื่องราวเหล่านั้น จึง เข้าใจว่าบทพระพุทธคุณที่ใช้สรรเสริญพระพุทธเจ้านี้ต้องมีอยู่ก่อน พระพุทธเจ้าแล้ว คนเขาหวังที่ได้พบบุคคลชนิดนั้นแล้ว เขาอาจจะสมมติใครว่าเป็นบุคคลชนิดนั้นมาก่อนแล้วก็ได้แต่ไม่ถูกหรือไม่จริง แต่เป็นที่ยอมรับนับถือมากถ้าได้มาถ้าได้บุคคลอย่างนี้มาเพราะเขาก็แตกตื่นคอยฟังอย่างหูผึ่งทีเดียวว่าบุคคลชนิดนี้จะมาเมื่อไรจะมาที่ไหน พอได้ยินข่าวว่าบุคคลชนิดนี้มาก็แตกตื่นกันทั้งบ้านทั้งเมืองเพื่อจะไปเฝ้าหรือไปหา พระพุทธเจ้าเสด็จไปทางทิศไหนเมืองไหนก็มีกิตติศัพท์อย่างนี้ล่วงหน้าไปก่อนนั่น นี่คือกิตติศัพท์ของพระพุทธเจ้านี่คงจะไม่ใช่เฉพาะพระพุทธเจ้าพระองค์นี้แต่พระองค์เดียว คงจะเป็นของพระพุทธเจ้าองค์อื่นๆหรือเป็นสิ่งที่บัญญัติขึ้นสำหรับพระพุทธเจ้ามาแต่ก่อนนู่นแล้ว ถือว่าเป็นกิตติศัพท์ชั้นโลก ชั้นของโลก ที่ดูความหมาย ทางตัวหนังสือกันสักหน่อย คำนี้ ไม่ใช่คำเดียวกันกับคำว่าซิโลโกหรือซิโลกะ ที่แปลว่าเสียงสรรเสริญเหมือนกัน อย่างที่บาลีก็มีว่า ลาภสักการะสิโลโก มีลาภมีสักการะมีเสียงสรรเสริญ แล้วก็ไม่เคยพบว่าใช้คำนี้เป็น คำเดียวกันกับคำว่ากิตติศัพท์ คำว่ากิตติศัพท์นี่ จะไม่ใช่คำเดียวกับได้คำว่ายศด้วยซ้ำไป คำว่ายศนี่ใช้เป็นคู่กับเสื่อมยศในโลกธรรมมีในได้ยศเสื่อมยศได้ลาภเสื่อมลาภ ได้สิโลกะไม่ได้สิโลกะนินทาประสังสา ส่วนกิตติศัพท์ชนิดนี้ไม่รวมอยู่ในนั้น คือไม่มาอยู่ในรูปของการได้การเสียการเสื่อม มีแต่ ด้านดี โดยส่วนเดียว ท่านให้รักษาความหมายของคำว่ากิตติศัพท์นี่ว่าอย่างถูกต้อง อย่าคำว่ากิตติศัพท์นี่มีความหมายกำกวม เป็นในทางผิดทางเลวทางร้าย ถ้าเราจะมีเกียรติศัพท์กับเขาบ้างก็ต้องมีความ บริสุทธิ์โดยส่วนเดียว แต่เสียงสรรเสริญนั้นมันผิดก็ได้เข้าใจผิดก็ได้ก็ไม่เรียกว่ากิตติศัพท์ กิตติศัพท์สำหรับพระพุทธเจ้า ไม่มีทางที่จะ เปลี่ยนแปลงได้ โดยคุณบทเก้าบทนั้น สำหรับพระธรรมสำหรับ พระสงฆ์ก็เหมือนกัน เราก็เอามาทำในใจอยู่เสมอ เป็นอนุสติ